สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา มาทำอะไร <laughs> มาปล่อยชุ่มแกล้งกัน เราจะใช้เป็นลิฟต์นี่นะคะลบออกได้นะคะ นี่
เดี๋ยวยากครับ
<laughs> ก็เมื่อกี้ทำหักไปอันหนึ่งแล้ว ค่ะ ก็มาดูกันเลย มาเริ่มกันเลย ไม่ได้ มันมั่ว เอาไหมเร็วๆค่ะ อย่าค่ะ อย่าหัวเราะ มา
เฮ้ยยังนี่
เออมาค่ะ แล้วก็ไม่เอาเยอะ เท่านี้เองค่ะ
ผมเออเนาะบ่เปิดพัดลมเนาะ
ค่ะ ต่อไปเลย มา
ยัง
มาค่ะ
เออ
มา อะไร
เออ
มาได้หรอก
รู้แล้วรู้แล้ว
ตัวมาได้เปลี่ยน
ต้องมีมันเปลี่ยนแล้วอ่ะมันจะว่าเดิม
ค่ะ คือโดน เร็วๆทำ
ไอ้นี่ หมดเสียงอยู่อ่ะเอาหลายๆรอบเนาะ
บอไม่หลับเดียว
เอาสาวรอบสาวรอบ
บอ
สาวรอบแบบติดปองอีกชุมจะนี่ไหม
ไม่หลับ ค่ะ ค่ะต่อไป ชุ่ม มาค่ะ อันนี้สามรอบแล้วนะ ค่ะ ห้าอันนี้รอบที่สี่ค่ะ รอบที่ห้าแล้วค่ะ เอาสิบรอบพอ รอบที่หกแล้วค่ะ อืม รอบที่เจ็ดแล้วค่ะ รอบที่แปดแล้วค่ะ
อืม
รอบที่เก้าแล้วค่ะ อย่าเอาเยอะ ได้รอบเดียว
เดี๋ยวล่ะ
เออโอ้ยอย่าเยอะสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้มาได้มาได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าพ่อพ่อก็อย่าเยอะอย่าเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะเท่านี้นะคะต่อไป รอบที่สิบแล้วค่ะ ค่ะพ่อ ค่ะก็คือว่าเราชนะนะคะ ไกด์แพ้ ก็คือว่า
แพ้ว่าโดนอย่างนี้นะครับ
ต้อง โดนทำโทษค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูบทลงโทษเลย มาดูบทลงโทษเลยก็คือว่าปั่นจิ้งหรีดนะคะยี่สิบครั้งเอาเลย หนึ่ง หนึ่งครั้งก็ล้มเลย หนึ่งครั้งก็ล้มแล้วค่ะ หนึ่งครั้งก็ล้มแล้วค่ะทำไมเป็นอย่างนี้คะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ก็ปั่นจิ้งหรีดหนึ่งโลหนึ่งรอบก็ตายแล้วค่ะ
หนึ่งโล อยู่อ่ะ
หนึ่งหนึ่งรอบก็ตายแล้วนะคะ ก็ตอนแรกบอกว่าจะเอาร้อยรอบ แต่หนึ่งรอบยังไม่ไหวเลยก็ไม่เป็นไร
มึงลองทำดูสิ
<laughs> ก็ลองจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe
ไม่ต้องกดนะครับไม่ต้องกด
แชร์คลิปด้วยนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ต้องกด ไม่ต้องไป